Spinning like a broken record.
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกคนค่ะ พวกเราจากกลุ่มนวัตกรรม ที ยู ห้า หก ค่ะ นวัตกรรมของพวกเรานะคะก็คือเครื่องแกงพื้นเมืองชนิดผงค่ะ ดิฉันนางสาวภาสิริประพฤติจากสาขาการตลาดค่ะ
ดิฉันนางสาวมุทิตา โคบุตร สาขาการตลาดค่ะ
กับผมนายคมกิจมีคาบสาขาเกษตรอิเล็กครับ
ผมนายวุฒิพงษ์วงเวียนเกษตรอิเล็กครับ
ความเป็นมาและความสำคัญของเครื่องแกงของพวกเรานะคะ เครื่องแกงนี้เกิดจากความสนใจที่อยากจะพัฒนา เครื่องแกงพื้นทางภาคเหนือนะคะ ให้แบบว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้น เพื่อคนเหนือที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศสามารถพกพาได้ค่ะ แล้วก็เครื่องแกงของพวกเรานะคะ สามารถพัฒนาให้เป็นธุรกิจแล้วก็สร้างรายได้ให้ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ของผลิตภัณฑ์ในตลาดค่ะ
เพื่อยกระดับอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือค่ะ
เพื่อความสะดวกสบายในการประกอบอาหารครับ
เพื่อต่อยอดวัฒนธรรมของภาคเหนือนะครับ
ประโยชน์ของนวัตกรรมของพวกเรานะครับ หนึ่ง ช่วยประหยัดเวลาในการทำอาหารนะครับ สอง ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการพกพาครับ
แล้วก็ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับพวกเรานะครับ
ไปเราจะมาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะมีพริกแห้งค่ะ กระเทียมนะคะ ปลาร้ากะปิข่า มะแขว่นนะคะ แล้วก็เมล็ดผักชีค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ
ทำน้ำมัน
ค่ะในวิธีการทำนะคะ หนึ่ง เตรียมวัตถุดิบในการทำ เช่น กระเทียม ตะไคร้ พริกแห้ง ปลาร้า กะปิ เมล็ดผักชี มะแขว่น เป็นต้นค่ะ สอง นำวัตถุดิบที่เตรียมไว้ไปทำความสะอาดและเตรียมความพร้อมเพื่อจะนำไปอบ สาม นำวัตถุดิบไปอบแห้งค่ะ สี่ นำวัตถุดิบมาปั่นในสัดส่วนที่กำหนดไว้ตามสูตร แล้วก็ปั่นอย่างละเอียดค่ะ ห้า นำเครื่องแกงที่ปั่นมาลงในบรรจุภัณฑ์ตามสัดส่วน หนึ่งถุงค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการทำนะคะ เราจะทำความนำนำนำวัตถุดิบนะคะ มาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทำไปตำนะคะ เช่นค่ะ เด็ดก้อนพริกก่อนนะคะ <laughs> คนโอ้สามในสูตรของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าสูตรที่พวกเราทำนะคะ จะใส่พริกแห้งสิบเอ็ดเม็ดค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ถ้าสอนนี่เดี๋ยวไปก่อความเร็วก็ได้
โอเคต่อไป
อืมอืม
ไม่ต้องอู้
อืม
ใส่มาต้องอู้กัน
อู้ก็ได้
อู้ก็ได้ สต็อปอ่ะ
ให้หมดก็ได้
เออเดี๋ยวไปตัดต่อมันเป็นหยัง
ถ้าหอมนี่จริงๆมันต้องแกะก่อน
ไม่ต้องแกะ มาใจตีว่าบ่ต้องอู้ก็ได้นี่คือถ้าเขาเอาคลิปไปตัดต่อความเร็วมันกับมีเสียงอยู่แล้วไง
โอเค โอเค โอเค
อืม
ใส่หอมเอาค่ะตาม เสียดายกูเสียดายกูน่าจะได้ดีอันนี้
จอนจอนจอน
เอ้ยจะจิ้ม
อะไรครับ
จะให้กำเจได้ซอย
<laughs> เอาเอาประมาณนี้ก่อน
เอาใส่ให้ไม่อยากใส่อ่ะไม่เสียดาย
เออห้ามต้องใส่
ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Spinning like a broken record. For a player, you don't know that many major chords. We hang out and then you get bored, and you leave me here like I'm your landlord.